หลายจังหวัด อย่างที่จังหวัดพิจิตรค่ะ น้ำได้ไหลเข้าท่วมโบราณสถานสำคัญด้วย เป็นน้ำจากเทือกเขาเพชรบูรณ์นะคะ ก็ไหลลงมาท่วมในอำเภอชนแดนจังหวัดพิจิตร แล้วก็ไปท่วมที่อำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรอย่างต่อเนื่อง โดยน้ำที่ไหลผ่านคลองบุษบงก็เอ่อเข้าท่วมนะคะ เข้าทางด้านหลังวัดห้วยเขน ท่วมพระอุโบสถ เป็นโบราณสถานวัดห้วยเขนอายุ 105 ปี สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 6 ภายในพระอุโบสถมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังเรื่องทศชาติ และพุทธประวัติที่สำคัญ กรมศิลปากรได้บูรณะขึ้นและขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน โดยระดับน้ำสูงเกือบ 1 เมตร นี่เป็นภายนอกนะคะ สูงขึ้นแบบนี้ ขณะที่ชาวบ้านตำบลห้วยเขนอำเภอบางมูลนาคก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไปทำกำแพงล้อมวัดและล้อมพระอุโบสถให้หน่อย เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าท่วม เนื่องจากว่าพระอุโบสถมีอายุเก่าแก่ เดี๋ยวจะพังลงมาเหมือนกับโบราณสถาน ที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมเหมือนกันค่ะ มาต่อกันที่จังหวัดชัยนาทกันบ้างนะคะ โดยเขื่อนเจ้าพระยาได้เพิ่มการระบายน้ำท้ายเขื่อนอย่างต่อเนื่อง วันนี้ระบายในอัตรา 2,643 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทำให้สถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอสัพยาขยายวงกว้างมากขึ้น โดยพื้นที่ฝั่งตะวันตกน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมหมู่ 4 และหมู่ 5 ในตำบลโพนางดำตก บ้านเรือนประชาชนกว่า100หลังคาเรือนถูกน้ำท่วมแบบนี้ สูงประมาณ 50 เซนถึง 1 เมตรเลยนะคะ ชาวบ้านก็ต้องใช้เรือในการสัญจร หลายครอบครัวต้องอพยพหนีน้ำออกไปอาศัยอยู่ริมถนนทางหลวงหมายเลข 311 โดยพบว่าน้ำยังล้นตลิ่งเข้าไปท่วมบนถนนด้วย ระยะทางประมาณสัก 200 เมตร เฉพาะช่วงโค้งบางเสวย เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงชัยนาทก็นำกรวยจราจรพร้อมกับป้ายเตือน มีสัญญาณไฟกระพริบต้องเอาไปเตือนชาวบ้านไว้นะคะ เอาเสาสีแดงขาวเนี่ยไปพ่นไว้ด้วย เดี๋ยวกลัวว่าน้ำท่วมขังบริเวณนี้เดี๋ยวรถจะประสบอุบัติเหตุ เนี่ยชาวบ้านเขาก็ขนของขึ้นมาตั้งเต็นท์กันแบบนี้นะคะ
ใช่
นอกจากนี้ชาวบ้านหมู่ 5 ในตำบลโพนางดำตกบอกว่าน้ำเข้าบ้านตอนตี 2 ชาวบ้านเขาหลับกันไม่ลงเลยนะคะ เพราะว่าพอน้ำมันท่วมก็เลยต้องรีบหนีน้ำขึ้นมา แล้วยังเห็นน้ำอยู่ต่ำกว่าตลิ่งประมาณ 1 ศอก อยากจะขนของก็ไม่ทันแล้วค่ะ มันมาเร็วมากนะคะ
คือก่อนเข้านอนเนี่ยเขาบอกว่าน้ำมันต่ำกว่าตลิ่ง1 ศอกคิดว่าเดี๋ยวตื่นเช้ามาเนี่ยจะขนของทันกลายเป็นว่ากลางดึกมาแบบไม่รู้ตัวนะฮะ
คงลดนะเนาะ ใช่ ค่ะ ก็ต้องเก็บข้าวของหนีน้ำกันนะคะไปฟังเสียงชาวบ้านกันหน่อยค่ะ
มันเหลือประมาณนี้ครับปุ๊บปั๊บมันพังเข้ามาเลยครับก็ว่าเดี๋ยวตอนเช้าจะเก็บกันก็เก็บไม่ทัน ครับ
ประมาณเวลาเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ประมาณสักตีสามตีสองตีสามเนี่ยครับที่เข้านะครับ ครับ
แล้วของอาเก็บอะไรไม่ทันมั่ง
มีพวก ตู้เย็นแต่มันก็เก่าแล้วนะคุณเครื่องสูบน้ำ แล้วก็เตาแก๊ส มันก็เป็นเหล็กนะครับแต่มันก็ท่วมอะครับ
ยกไม่ทัน
พวกหัวแก๊สพวกอะไรนะครับตู้กับข้าว
จะจมอยู่ในน้ำอยู่ตอนเนี้ย